สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับชัยทอล์กชาแนลนะครับ วันนี้ก็เดินทางไปที่วังน้ำเขียวนะครับ ไปดูแผนพญานาค บุกรังนกฮูกนะครับ ก็เลยเก็บภาพสวยๆ มาฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็เดินทางไปเจอตัวเป็นๆ นะ ลุงพลป้าแตนนะครับ พอดีติดภารกิจรอเจอทนายตั้มไม่ได้เลย เดินทางกลับมานะครับ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ คงจะได้เจอกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์สินค้านะครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้ามาดี้พีทนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ